สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าจะอยู่ในใจของหลาย ๆ คนนะคะว่า อะไรคือเคล็ดลับของความรักที่ยั่งยืนจริง ๆ แล้วเราจะดูแลความสัมพันธ์ของเราให้มั่นคงไปนาน ๆ ได้ยังไง วันนี้เรามีข้อมูลจากงานวิจัยบทความจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาความสัมพันธ์เลยค่ะ มาลองดูกัน
ครับ สวัสดีครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าความรักที่มั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วยอย่างเดียว แต่มันมีองค์ประกอบ มีกลไกทางจิตวิทยาอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเราจะมาดูกัน โดยเฉพาะทฤษฎีหลักๆ ที่อธิบายเรื่องนี้ครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มเลยนะคะ ข้อมูลแรกบอกว่า ความรักคือความผูกพันทางอารมณ์ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ แต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
แถมยังมีเรื่องประสบการณ์เก่าๆ ในอดีตที่อาจจะส่งผลต่อการเลือกคู่ของเราด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็มีทฤษฎีหนึ่งที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้นมาก ๆ เลยคือ ทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรักของสเติร์นเบิร์ก ทฤษฎีนี้บอกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ เนี่ย มันต้องมี 3 องค์ประกอบ หลัก ๆ ค้ำอยู่ครับ intimacy อันนี้คือความรู้สึกใกล้ชิด ผูกพัน การแชร์เรื่องส่วนตัว ความเข้าใจ การสนับสนุนกัน เหมือนเป็นเพื่อนแท้ที่เราไว้ใจได้จริง ๆ ครับ
อืม ความใกล้ชิด ความผูกพันทางใจ
ใช่ครับ ส่วนที่ 2 คือความใคร่หลงหรือ passion อันนี้จะเกี่ยวกับแรงดึงดูดทางกาย ความโรแมนติก ความตื่นเต้นอะไรแบบนั้น
ค่ะ
และขาที่ 3 คือความผูกพันหรือ commitment อันนี้คือการตัดสินใจครับ ที่จะรักและจะอยู่ด้วยกันในระยะยาว ไม่ว่าจะเจอเรื่องดีหรือร้าย
เข้าใจแล้วค่ะ intimacy passion commitment แต่จากข้อมูลเหมือนว่าการจะมีครบทั้ง 3 อย่าง หรือที่เรียกว่ารักที่สมบูรณ์แบบเนี่ย มันดูเป็นอะไรที่อาจจะรักษายากเหมือนกันนะคะ ในชีวิตจริงทำไมการรักษาสมดุลทั้ง 3 ด้านนี้มันถึงท้าทายจังคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ความท้าทายมันอยู่ตรงที่ว่าแต่ละองค์ประกอบมันมีพลวัตที่ต่างกัน อย่าง passion เนี่ยมักจะรุนแรงช่วงแรก ๆ ใช่ไหมครับ แต่ก็อาจจะค่อยๆ จางลงได้ถ้าเราไม่เติมเชื้อไฟให้กัน
อ่า จริงค่ะ
ส่วน intimacy ความสนิทสนมก็ต้องอาศัยการเปิดใจ การสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอ และ commitment หรือความผูกพันเนี่ยก็ต้องเป็นการตัดสินใจที่ทำซ้ำๆครับ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแล้วจบ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
การที่ขาใดขาหนึ่งมันอ่อนแรงไป รูปแบบความรักมันก็เปลี่ยนไปได้ครับ เช่น อาจจะกลายเป็นรักแบบเพื่อนที่มีแต่ความสนิทกับความผูกพันแต่ไม่มี passion แล้ว
หรือแบบร้อนแรงแต่ไม่ผูกมัดก็มีแบบ romantic love
ใช่ครับแบบนั้นเลยที่มี intimacy กับ passion แต่ขาด commitment
แปลว่าการจะรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนก็คือต้องพยายามดูแลทั้ง 3 ขานี้ให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาสินะคะ และพอพูดถึงชีวิตคู่จริง ๆ ค่ะ มันก็ต้องมีบ้างแหละ การกระทบกระทั่ง ความคิดไม่ตรงกัน หรือความคาดหวังที่ไม่เหมือนกัน
แน่นอนครับ
เราจะมีวิธีจัดการเรื่องพวกนี้ยังไง ให้ความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้ โดยเฉพาะการรักษาความผูกพันกับความสนิทสนมไว้คะ
มีกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจครับ อย่างแรกเลยคือการมีความคาดหวังเชิงบวก อันนี้ไม่ใช่การมองโลกสวยเกินไปนะครับ แต่คือการเชื่อมั่นในตัวคู่รัก เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ ซึ่งมันช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีได้จริง
การเชื่อมั่นในกันและกัน
ๆ ครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ คือ การเป็นผู้ฟังที่ดี และแสดงความเห็นอกเห็นใจ เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ลองพยายามทำความเข้าใจมุมมอง ความรู้สึกของอีกฝ่ายก่อน ไม่ใช่รีบไปตัดสิน หรือรีบหาทางแก้
อ๋อ คือฟังเพื่อให้เข้าใจเขาก่อน
ใช่ครับ การรับฟังแบบนี้นี่แหละครับ ที่ช่วยเสริมสร้างความสนิทสนม หรือ intimacy ได้ดีเยี่ยมเลย
การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจนี่เอง มีอย่างอื่นอีกไหมคะที่จะช่วยได้
มีครับ เช่น การปฏิบัติต่ออีกฝ่ายเหมือนที่เราอยากได้รับ ง่ายๆเลยครับ อยากได้คำชม ก็ลองชมเขาก่อน อยากให้เขาดูแลก็ลองดูแลเขาก่อน
ทำสิ่งที่เราอยากได้ให้เขาก่อน
ครับผม รวมถึงการช่วยกันมองหาแง่บวก แม้ในสถานการณ์ที่มันดูแย่ๆ และอีกข้อคือ การยอมรับในตัวตนของอีกฝ่าย ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น ทั้งข้อดีข้อเสีย โดยไม่มีเงื่อนไขผูกมัดมากเกินไป เท่าที่เราจะทำได้นะครับ
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แต่ในชีวิตจริงมันก็ต้องมีผิดหวังมีเจ็บปวดบ้างนะคะ เหมือนคุณหญิงแมงมุมมารวศรีคมารุ้ง เคยพูดว่า ความรักเป็นความรู้สึกที่สวยงาม แม้จะเจ็บปวดแต่เราก็โตมาพร้อมกับมัน จุดนี้เราจะสร้างความแข็งแกร่งทางใจหรือรับมือกับความเจ็บปวดนั้นยังไงดีคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ในทางจิตวิทยาเนี่ยมีแนวคิดเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ หรือ psychological immunity มันคล้ายๆกับการฉีดวัคซีนนะครับ คือการเรียนรู้จากประสบการณ์เจ็บปวดในอดีต ไม่ให้มันกลับมาทำร้ายเราซ้ำๆ หรือทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเจอสถานการณ์คล้ายๆเดิม
เหมือนฉีดวัคซีนให้ใจ น่าสนใจค่ะ
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องความเข้มแข็งอดทนหรือ hardness ด้วยครับ
Hardness อันนี้เหมือนสร้างกล้ามเนื้อให้หัวใจอย่างที่คุณว่าเลยใช่ไหมคะ มันทำงานยังไงคะ
ใช่ครับ คล้ายๆแบบนั้นเลย คนที่มี hardiness สูงเนี่ยจะมี 3 ลักษณะเด่นๆ คือมองปัญหาเป็นความท้าทาย challenge ไม่ใช่ภัยคุกคามที่ต้องหนี
ค่ะ
มีความมุ่งมั่น commitment ที่จะเผชิญหน้าและแก้ไขปัญหานั้น และรู้สึกว่าตนเองสามารถควบคุมการตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ control แทนที่จะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อ
อ๋อ คือรู้สึกว่าเราจัดการได้ไม่ใช่ถูกสถานการณ์ควบคุม
ถูกต้องครับ การมี hardiness เนี่ยช่วยให้เราผ่านช่วงเวลายากๆ ในความสัมพันธ์ไปได้โดยไม่แตกสลายง่าย ๆ และรากฐานสำคัญของทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็คือการรักตัวเองให้เป็น
การรักตัวเอง
ใช่ครับ การเห็นคุณค่าในตัวเองนี่แหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับคนอื่นได้
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ ความรักที่ยั่งยืนจริง ๆ ตามแนวคิดเหล่านี้ ก็ต้องการส่วนผสมของทั้งความสนิทสนม ความหลงไหล แล้วก็ความผูกพันที่เราต้องคอยดูแลอยู่เสมอ
ครับผม
ส่วนการประคับประคองความสัมพันธ์ ก็ต้องอาศัยความตั้งใจและทักษะ ทั้งการสื่อสารเชิงบวก การฟังอย่างเข้าอกเข้าใจ การยอมรับกันและกัน และที่สำคัญมากๆ คือ การสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน ด้วยการเรียนรู้จากอดีต พัฒนาความเข้มแข็ง อดทน แล้วก็รักตัวเองให้เป็น
เป็นบทสรุปที่ครอบคลุมมากครับ แล้วถ้าจะให้ทิ้งท้ายข้อคิดไว้อีกนิดนะครับ บางทีนอกเหนือจากองค์ประกอบหรือกลยุทธ์ต่างๆ ที่เราคุยกันไปเนี่ย กระบวนการที่มันไม่สิ้นสุด ของการพยายามทำความเข้าใจตัวเอง เข้าใจคู่รัก และการตัดสินใจที่จะเลือกรักและดูแลความสัมพันธ์ในทุกๆวัน อันนี้อาจจะเป็นหัวใจที่แท้จริงของความยั่งยืนก็ได้นะครับ
เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง
ใช่ครับ มันคือการทำงานกับตัวเองและกับความสัมพันธ์อย่างไม่หยุดนิ่ง คำถามสุดท้ายที่น่าชวนคิดต่อก็คือ หรือว่าความรักที่ยั่งยืน ไม่ใช่การไปถึงจุดหมายที่เรียกว่ารักสมบูรณ์แบบ แต่คือความงดงามของการเดินทาง ที่เราพยายามประคับประคองความรักในทุกรูปแบบของมันไปด้วยกัน ในทุกๆวัน